จำปามิวสิกผ่านไปแดนเซอร์ไม่ต้องลง เดี๋ยวจะได้พบกับนักร้องเงาเสียงสดใสลุ่มโพทองมาขั้นช่วงก่อนน้องพึ่งจะขึ้นแนวสดใสรักน้องพรได้แน่นอนวงดนตรีของเราเล่นสดนะครับณบัดนี้นักร้องคนนี้สวยเสียเหลือเกินสวยวันสวยคืนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมแต่ที่จำกันได้อัลบั้มชุดนี้เขาดังเสียเหลือเกินใน YouTube นั่นก็คือสวยไว้ก่อนไม่มีใครเกินนะครับจากโจ๊ะ สามพรานเป็นคนประสานมาและปัญญา พี พี เค เป็นคนติดต่อไปเขาเป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีใครสวยเกินกับส้มสุดาศรีลำดวนเชิญครับ ซาวมาก่อนแล้วต่อจากนั้นจะเล่นสดแป๊บเดียวขอเปิดตัวน้องส้ม ผลงานเพลงแรกที่จำกันได้ คิดถึง
คิดถึงคิดถึงพี่ทิศ นั่งนอนก็คิดมันหงุดหงิดหัวใจ เป็นห่วงพี่กลัวจะไม่มีรัก
สักครั้งเสียงปรบมือให้กับส้มสุดาศรีลำดวนนักร้องท่านแรก
อยู่ไหนทำไมไม่ส่งข่าวคราว คิดถึงคิดถึงยิ่งนัก กลัวอกจะหักต้องคิดมาก เพราะเรา
ปัญญา
มันไม่ปลื้มกลัวจะลืมรักเก่า ร้อนร้อนหนาวหนาวกลัวจะเป็นสาวขึ้นคาน หลายปีที่พี่จากไป ไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่รีบกลับบ้าน เฝ้าแต่รอแสนทรมาน หลับตาเป็นฝัน ทุกวันเลยพี่ คิดถึงคิดถึงพี่ทิศ กลัวรักเป็นพิษมันหงุดหงิดเหลือใจ เพื่อนข้างบ้านเขาแต่งงานกันทุกปี ทิศทงสมศรีพอสิ้นเดือนนี้เขา แต่ง
นักร้องคนนี้ด็อกเตอร์อเนกพันธุรัตน์อยากจะดูเป็นพิเศษ บอกชอบมากส้มสุดาศรีลำดวนมาซุ่มดูอยู่
อ๋อเหรอคะอยู่ตรงไหนคะ
อยู่แถวๆนี้แหละหนู
ซุ่มซุ่มจ้ะ
ซุ่มอยู่
หลายปีที่พี่จากไป ไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่รีบกลับบ้าน เฝ้าแต่รอแส นทรมานหลับตาเป็นฝัน ทุกเลยพี่ คิดถึงคิดถึงพี่ทิศ กลัวรักเป็นพิษมันหงุดหงิดเหลือ เพื่อนข้างบ้านเขาแต่งงานกันทุกปี ติดธงสมศรีพอสิ้นเดือนนี้เขา แต่งแน่ เอฟ ซี แล้ว
เขาเป็นคนสวยในงานนี้ แนะนำตัว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้นะคะส้มสุดาศรีลำดวนก็ถือโอกาสกราบสวัสดีสำหรับแฟนเพลงนะคะที่น่ารักทุกท่านเขตวัดใหม่จำปาทอง
จะ
ลพบุรีแล้วก็เขตใกล้เคียงทุกท่านนะคะถ้าจำไม่ผิดส้มก็มาครั้งสองครั้งแล้ว
สองครั้งเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เรียกร้องมา
ขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับทางคณะกรรมการทางวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสด้วยแล้วก็
คณะกรรมการ
พี่พี่ปัญญาน้อง
ปัญญา บี บี เค ครับ
น้องน้องเอี้ยงแล้วก็ท่านผู้ใหญ่สุดหล่อ
ครับ
ที่มอบงานดีๆให้กับส้มสุดาศรีลำดวนนะคะ
วันนี้มีแมวมองเสือมองอยู่ในถ้ำมองมานั่งอยู่แถวนี้
เอาเหรอคะ
อยากจะดูส้มสุดาศรีลำดวนว่าสวยเสียงดีขนาดไหน
ค่ะ
จะเอาโรงงานคอนเสิร์ตทั่วประเทศ
โอ้
งานแบบว่าเปิดเปิดหมวกอะไรเงี้ย
มาแบบนี้ อะไร <laughs> งานอะไรก็ไปขอให้ได้ตังค์นะคะ
ท่านด็อกเตอร์อเนกพันธุรัตน์ซุ่มอยู่
อยู่ตรงไหนคะพี่อเนกพันธุรัตน์ท่านด็อกเตอร์เป็นท่านด็อกเตอร์และเป็นโอ้เป็นหลายอย่างเหลือเกินพี่ชายที่น่ารักคนนี้เก่งนะคะ
อยู่แถวนั้นแหละอยู่ อ้าวสาวเสียงหน่อยใครว่าส้มสุดาศรีลำดวนยังสวยขอเสียง
ขอบคุณค่ะ
ไปครับ
มาต่อกันเลยสิจ้า เฮ้เฮ้เฮ้สุดามาแล้วต้องมันอย่างเดียว
วุฒิวรชัย
มาเลยค่ะ เชอเฮ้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  ออกมาเต้นได้เลยค่ะออกมาเต้นได้เลยด้านหน้าเวทีนะคะ เชอ สุดามาแล้วกลับมาอีกแล้วสุดาคนก่อนชา ส่งรักฝากกลอนไปถึงภูทรยันนครบาลฟังก่อนฟังกันฟังก่อนฟังกันจะไม่มารบกวน ชับชับ
ใครยังไม่ได้ทำบุญติดต้นพระป่าเรียนเชิญนะครับ
มารำมาร้องสอใส่ทำนองแล้วก็แม่ฟังหัวชา ไม่ขอก่อกวนมาชักมาชวนเพียงให้ได้ชมว่าจะสุขอารมณ์ว่าจะสุข
เยี่ยมมาก ด็อกเตอร์นันทวัน
อารมณ์ไม่ได้ชมสุดา
ภรรยาของอเนกพันธุรัตน์ให้รางวัล
ขอบคุณพี่สาวคนสวยค่ะ ชา
ด็อกเตอร์นกด็อกเตอร์นก
เฮ้เฮ้ท่านดรนกคนสวยนะคะชา
ภรรยาด็อกเตอร์อเนกพันธุรัตน์
เอาชาสนุกทิ้งทองสน่อยที่เธอจงย ใจกันจ้า มาเอามา มามาเอามา มาเอามา มามาเอามา มาสอนกันหน่อย มาใจกันจ้าได้เวลารักมารวมใจ ชาชา ชอบชอบ แฟนเพลงพี่จ้าที่เคยเมตตาสุดาจำได้ชา ทั่วท้องถิ่นไทยจะใกล้จะไกลคงไม่ลืมกันอ่ะมาเพิ่มเติมวัน
มีรางวัลหน้าเวทีด้วย
มาเพิ่มเติมวันก็ให้ทันเวลา ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านขอให้ถูกหวยนะจ๊ะงวดนี้ ใช่ จุดทูปกันหน่อยได้เจอกันจอยใจกันจ้า มาเอามา มามาเอามา มาเอามา มามาเอามา มาเจอกันหน่อย มาเจอกันจ้าว่าได้เวลารักมารวมใจ ชาชาชา แฟนเพลงพี่จ้าที่เคยเมตตาสุดาจำได้ชา ทั่วท้องถิ่นไทยจะใกล้จะไกลคงไม่ลืมกันอ้าวมาเพิ่มเติมวันที่มาเพิ่มเติมวันก็ให้ทันเวลา ขอบคุณค่ะคนสวย จ้าขอบคุณค่ะเฮ้เฮ้เฮ้ ออกมารำได้เลยนะคะ ชะชะชะ ขอบคุณค่ะ ฟังกัน